สวัสดีครับผมวันนี้ สวนโยอังฟาร์มจะพามาดูการแต่งกิ่ง ไว้ลูก ต้นอายุ 2 ปี 6 เดือน พามาดูเลยรอรับชมได้เลยครับ ก็ต้นอายุประมาณนี้ผมว่าจะไว้ลูกก็จะตัดแต่งกิ่งก็คือจะเน้น กิ่งใหญ่เป็นหลักก่อน ถ้าต้องดูความสมบูรณ์ของต้นก่อนครับต้นนี้ก็ ยังไม่โตเต็มที่ก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็คือกิ่งเล็กนี้จะออกหมดเลย จะเน้นแต่กิ่งใหญ่ กิ่งที่ว่าพอเป็นกิ่งหลักๆได้ครับ ก็คือตัด ก็จะเน้นตา ข้างบนสุดที่จะตัดนะครับเอาชี้ไปข้างนอกเหมือนเดิม อย่างนี้ครับ แต่นี่ผมจะแต่งไปก่อนคือจะมาไล่เก็บรายละเอียดทีหลัง จะแต่งไปก่อนนะครับ นี่ออกก่อน อันนี้มันต่ำไปกิ่งนี้ ต่ำไปก็เอาออก กิ่งที่อยู่ด้านใน กิ่งที่อยู่ด้านในเนี่ย จะเอาออกครับ ที่ว่ามันชี้มาข้างในกิ่งเนี้ยกิ่งนี้อันนี้อยู่ข้างใน นี่เอาออกเลย อันนี้ต่ำไปกิ่งนี้ ก็เล็กไป กิ่งนี้อยู่ตรงกลางเอาออก ส่วนกิ่งนี้นะครับผมกิ่งนี้มัน เข้ามาตรงกลางครับ ถ้าเราไม่ตัดก็คือตามันจะชี้เข้าไปข้างใน ถ้าเราไม่ตัดก็คือกิ่งมันจะอยู่ตรงกลางครับมันจะรก อีกหน่อยต้นโตแล้วก็ ตัดทิ้งครับ ตัดให้สุดเลยให้มิดเลย นี่ทีนี้ก็จะเห็นแบบโล่งๆ ตอนนี้เราจะเห็นโครงสร้างของต้นนี้นะครับว่าเราก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงกิ่งไหนที่จะควรเอาออกกิ่งไหนที่ควรเก็บไว้ อันนี้ก็ประมาณคืบนึงครับกับ คืบนิ้วชี้ก็ประมาณนี้ ตาอยู่ตรงนี้พอดี นี่ตัดออกเลย กิ่งนี้ มันอีกหน่อยมันจะใกล้กันเวลามันแตกครับก็ให้เลือกเอากิ่งนี้ออกดีกว่ากิ่งนี้มันอยู่แนวนอน อันนี้ได้ครับ ตาชี้ไปข้างนอกอันนี้ได้ นี่ บางครั้งบางกิ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถึงคืบก็ได้ครับตัวเราดู ความเหมาะสมของแต่ละกิ่ง อย่างนี้ก็ นี่ ก็ ประมาณนี้ นี่แหละครับต้นนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแต่งประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม